มึงนี่สร้างแต่วีรกรรมมึงนี่นะหัวนี้ หัวนี้ง่ายไว้ สร้างแต่วีรกรรมวีรกรรมมึงลอยลอยวีรกรรมมึงนะ
โอ้ค่อยเว้าค่อยว่านี่แม่
เป็นไหนเป็นผู้ใดโทรมา หืม เป็นไหนโทรมา ไม่ต้องรับเอามาเนี่ย ไอ้ วีรกรรมมึงไหลวีรกรรมมึงนะ นั่งลง เนี่ย โอ้โห อืมต้องรับ มานี่กูสิสั่งสอนมึงทีกูแบบนี้นะทีกู มึงเป็นอะไร มึงเอาหมูเป็นไงบ่ เอากูได้คือโทรอย่างกระดักกระดอแท้
ค่อยเว้าค่อยว่ากับค่อยแม่ค่อยเว้าค่อยว่าก็ได้ตัวค่อยเซาแล้วก็คือเซาตัว
บ่ครับบ่เป็นอีผู้สาวเจ้าเป็นบ่โทรนะ
อืม
ฮะ
ค่อยบ่ลิ้นดอกบาทนี่นะลิ้นหุ้นพี่
โอ้เป็นอะไรวีรกรรมเจ้าน่ะ ฮะกับหมูเจ้าน่ะเจ้านี่บ่จื้อบ่ลาบบ่ ฮะเจ้าสิเลือกใคร สิเลือกหมูบ่แล้วสิเลือกผู้สาว เบิ่งเฮือนเบิ่งซานนู่นนี่นะ ฮกปันนี่นะ มึงว่ากูอยู่เฮือนละล่าวะบอก
เออค่อยสิเฮ็ดดอก
ต่อไปนี่ ให้มึงอยู่เฮือนมึงห้ามออกไปใส่กูจะไม่ให้มึงออกไปใส่ดังนั้น เบิ่งเฮือนปัดกวาดเฮือนซานนึ่งข้าวนึ่งน้ำซักเครื่องซักของแทนกูมึงดู ว่ามันจะเป็นยังไงกูจะออกไปหาเองเงินนะมา
จักมือ
มากูเสียเนี่ยลมบ้าคือมึงบ้า คือมึงลมสาวบ้า
อืม
มึงคาดมันบ่ได้บ่
ได้
ได้บ่มึงสิเศร้าบ่ต่อไปนี่นะ
เสา
แท้บ่
เสาแท้แล้ว
เทื่อสุดท้ายแล้วได้กวนนั่นอภัยให้มึงนี่นะเทื่อสุดท้ายแล้วต่อไปนี่ห้องพี่ห้องน้องห้องพ่อห้องแม่มาแกหลายๆขี้หูหันแกออกมา มาฟังกูได้ดิ
อืม
มันค่อยสิเข้าสมองมันค่อยสิเข้าสมอง
อืม
มันค่อยสิเข้าสมองหันตั้งใจฟังกูก้มหน้าก้มตาให้หยัง ฮะ โอ้ ม่วนดีใจ ไปหาผู้สาวกินเหล้าเอฮา กลับมาเฮือนนอนแองแรงแองแร้ง
เออสังคมเด สังคมเนาะ
สังคมมึงจะเอาสังคมมาบอกมาเป็นตัวตั้งตัวตีมึงนะบาดมึงสิตายหายเบิ้งมึง สังคมเบิ้งมึงบอกแล้วเมียมึงเป็นคนนั่งนั่งเฝ้านอนเฝ้ามึงตอนมึงสิตายนะ
ท่านหมอ ท่านหมอเบิ้ง
ท่านหมอเบิ้งมึงกันย่างมาเบิ้งบอกข้างบอกข้าวผู้ใดนอนเฝ้ามึงขันโมเมนต์กันอีดาแป๊ะแป๊ะแป๊ะอยู่นี่นะ
เออหลายคนนอนนำกันเนาะ
เออ แล้วเสี่ยวมึงบอกลูกหันมันจะมาเบิ้งมึงบ่
เออมันขายปิ้งไส้อั่วแล้วมันก็มา
เออมันยังหูหาเงินหาคำเข้าเงินเข้าซานได้บอกลูกน่ะ บอกคือมึงย้ำได้กับตัวแต่ว่าไปหาบอกลูกบอกว่าจะได้ไปเศร้าบ้านบอกอันนั้นเศร้าอันนั้นนั่นอีหยังห้องทองห้องแถวให้เขา มันม่วนบ่มันม่วนบ่
เออเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ฮะ มันม่วนบ่
สมน้ำหน้ามึง
หืม มันม่วนบ่ ม่วนหลายมันงามก้อนกูแหงบ่
งามก่อนหน่อยนึง
บ่ มึงสิไปหามันบ่เลยเลยว่ามึงสิอยู่น้ำกู
บ่ไปแล้วบัดนี้
ที่ผ่านมามึงก็ว่าบ่ไปบ่ไปแต่มึงก็ยังเฮ็ดคือเก่า อยู่เฮือนอยู่ซานเห็นเบิ้งเฮือนเบิ้งซานน่ะลูกเต้าเล่ากองเขากินแนวใดเจ้าว่าค่อยอยู่เฮือนค่อยอยู่ล่าวะเจ้าลองเฮ็ดแทนค่อยเบิ่งดู
ข้อยก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดเวียกหั่นน่ะ
เวียกหยังเวียกกลางอันนั้นล่างกลางกลางถ้วยเวียกกลางคืนก็บ่เฮ็ด
ข้อยล้างถ้วย ก็เฮ็ดแล้วเด้ไต่ฟืนไต่ไฟเนาะ
ปินหน้ามาค่อยคือว่าเนี่ยเนี่ยหน้างอกหน้าหงอยอยู่ มันเป็นยังไง
ห่วยถูกด่ามันก็หน้าง่อยหั้นแหละ
คันเจ้าเฮ็ดดีนะไผสิด่าเจ้า ลูกเมียน่ะก็ฮักเจ้า
บ่ได้ให้ไผได้ล่ะ
อย่ามาเจียบความมาติโต๊ะปากอยู่นี่
โอ้ สมน้ำหน้าแน่เจ็บมือนะบ่แม่นมือกูเนาะ
อืม กูใจให้มันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ เจ็บกระยามือกู ดีคนกูเจ็บใจนี่
เจ็บก็ยาแล้ว ผู้ใดก็มามีสังคมเนาะ
บัดเอาบ่ให้เมียมีสังคมคือเจ้าเบิ่งบ่ เอาบ่
ก็มีแล้วแหละ
แท้บ่
เออไผสิเฮ็ดปลอม
ต่อไปนี้เจ้าอยู่เฮือนเด้อ เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานเขาจะไปเองสังคมนะมันจะเป็นแนวไหน
เปลี่ยนกันไป
บ่เปลี่ยนแหละที่ผ่านมาเจ้ายังบ่เคยเปลี่ยนให้ค่อยไป ค่อยก็ยังอยู่เฮือน
เปลี่ยนกันอยู่กันไปนั่นแหละจังเสมอกัน
ก็ย้อนว่าฮักลูกฮักผัวไม่ใจลูกใจผัว อีนั่นมันงามแหงหวะบ่
งามกว่าเจ้าหน่อยนึง
งามคนค่อย
อืม
แล้วมันสูงคนค่อยบ่
สูงกว่าหน่อยนึงขาวกว่าหน่อยนึง
วะอุ้ยกูว่ามันกูขึ้นกูขึ้นด้วยเนาะกูเอามึงสบงามบ่มึงยังว่างามบอกงามบอกอยู่นี่บอก
งามหน่อยนึงดำบนเดียวผม
เออ แล้วกูว่างามมองไหนเมียนี่บอกงามมองไหน
โอ้ปากมีขี้แมงวันเนาะ
ตะกี้มึงคือเอากู
เอ้ามันบ่ใหญ่ปานนี้ขี้แมงวัน
เอ้า คันคนจะไปเอาออกเจ้าคือบอกให้ค่อยเอาออกตะกี้นะ
ยันเขาบ่จื้อ เวลา
แล้วสิมาตีให้หยัง ให้คนตีเจ้าบ่งบอก เตี้ยกะเตี้ยดำกะดำหน้ากะเท่า
อืม ยา
ท้องกะปุ้ง
คนกินแซ่บเนาะ
เออแล้วเจ้าล่อมึงไหนข้ากันยังฮักเจ้ากันย้อนว่าเจ้าเป็นลูกเป็นผัวได้เอากันมาแล้ว
โอ้หล่อ
ก็ย้อนบ่อยากป้าอยากห้าง
ส่ำดาราไทยพู้นแหล้วข้อยก็ได้คันสิเฮ็ดแต่งตัวคัก
ดาราบักไหนถามนี่ดู
ส่ำบักเวียยังมาใกล้ข้อยดอก
<laughs> ตาย คันเจ้าว่าอันนั้นเจ้ารอเท่าบอกเวียเขาบอกเป็นอีแพนเค้กผมบอก
อืม อืม
โอ้
คิดเอาแหละ
ก็เอาละเคียดไปไปเฮ็ดเวียกไป ลุกเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นมาไปเฮ็ดเวียกรอมึงดูเฮ็ดเวียกมึงดูเฮ็ดเวียกยังเวียกตายมึงดูมันเป็นแนวไหน
เออ
ห้ามไปใส่แบบนี้นะห้ามไปใส่เขาที่คุมเจ้า